ผลประกอบการล่าสุดของ Amazon เนี่ยนะครับต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆ แต่ว่าเบื้องหลังตัวเลขที่ดูมหาศาลเนี่ยมันมีเรื่องราวของสิ่งที่เรียกว่าจรวด 2 เครื่องยนต์ซ่อนอยู่ครับ ซึ่งไอ้เจ้าจรวด 2 ตัวนี้แหละที่กำลังขับเคลื่อนบริษัทไปสู่อนาคต วันนี้เราจะมาถอดรหัสไปพร้อม ๆ กันเลยครับว่าเครื่องยนต์พวกนั้นมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันส่งผลต่อชีวิตของเราท่านๆยังไงบ้าง
มาเริ่มกันที่ตัวเลขแรกที่เห็นแล้วต้องร้องโอ้โหเลยครับ 180.2 พันล้านดอลลาร์ครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด นี่คือรายได้ของ Amazon แค่ในไตรมาสเดียวนะครับ คือเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิด ตัวเลขนี้มันใหญ่กว่า GDP ของหลายประเทศซะอีก มันแสดงให้เห็นเลยว่าขนาดของอาณาจักรนี้มันไม่ธรรมดาจริง ๆ
แต่คำถามก็คือ รายได้มหาศาลขนาดนี้เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่คำตอบก็คือมันไม่ได้มาจากแค่ที่เดียวนะครับ แต่มันเป็นผลมาจากเครื่องยนต์ทรงพลัง 2 ตัวที่ทำงานไปพร้อม ๆ กัน แล้วเครื่องยนต์ 2 ตัวนั้นมันคืออะไร แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่คอยเติมให้มันแรงขึ้นแบบไม่หยุดหย่อน
เอาละครับ เพื่อที่จะตอบคำถามนี้กันเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสำรวจไปพร้อม ๆ กันใน 5 ส่วนหลักๆนะครับ เริ่มจากภาพรวมทางการเงินกันก่อนเลย จากนั้นไปดูเครื่องยนต์ตัวแรกนั่นก็คือธุรกิจคลาวด์ตามมาด้วยเครื่องยนต์ตัวที่ 2 ธุรกิจค้าปลีก แล้วเราจะไปดูเชื้อเพลิงลับอย่าง AI และปิดท้ายด้วยการมองไปข้างหน้าว่า Amazon เขากำลังสร้างอะไรสำหรับอนาคตของเราครับ โอเค มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยครับ ภาพรวมทางการเงิน เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังตัวเลขของไตรมาสที่มันดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้กัน ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสุขภาพทางการเงินของ Amazon แข็งแกร่งสักแค่ไหนกันเชียว คือถ้าเราดูแค่กำไรสุทธิอย่างเดียวนะครับ อาจจะตกใจกับตัวเลขติดลบ 4.3 พันล้านดอลลาร์ แต่เดี๋ยวก่อน ตัวเลขนี้เนี่ยมันเกิดจากค่าใช้จ่ายพิเศษที่เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวครับ ทั้งเรื่องการไกล่เกลี่ยคดีความ แล้วก็ค่าชดเชยพนักงาน เพราะฉะนั้นมันเลยไม่ได้สะท้อนภาพธุรกิจหลักที่แท้จริงของเขา
และนี่แหละครับคือจุดที่น่าทึ่งมากๆ คือ แม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายพิเศษก้อนใหญ่นั้นไปแล้วเนี่ย แต่ถ้าเรามาดูที่กำไรจากการดำเนินงานนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่สะท้อนความแข็งแกร่งของธุรกิจหลักจริงๆอ่ะตัวเลขยังคงสูงถึง 17.4 พันล้านดอลลาร์เลยทีเดียว นี่แหละครับคือเครื่องพิสูจน์ชั้นดีเลยว่าแกนกลางของธุรกิจเขาน่ะแข็งแกร่งมากจริง ๆ
แล้วความแข็งแกร่งส่วนหนึ่งก็มาจากตรงนี้เลยครับ คือตอนนี้เนี่ยสินค้าที่ขายบน Amazon กว่า 62%มาจากผู้ขายรายย่อยหรือที่เราเรียกกันว่า third party sellers นะครับ ซึ่งสัดส่วนนี้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เลย มันแสดงให้เห็นว่า Amazon ไม่ได้เป็นแค่ร้านค้าปลีกอีกต่อไป แต่เป็นตลาดกลางขนาดใหญ่ที่ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลครับ เอาล่ะครับ ทีนี้มาดูเครื่องยนต์ตัวแรกที่ขับเคลื่อนจรวดลำนี้กันดีกว่า นั่นก็คือ Amazon Web Services หรือ AWS นั่นเองครับ ซึ่งเป็นผู้นำด้าน Cloud Computing ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า นี่แหละคือแหล่งทำกำไรที่สำคัญที่สุดของ Amazon เลย
AWS ไม่ใช่แค่เติบโตนะครับ แต่กำลังเร่งเครื่องแบบเห็นได้ชัดเลย ลองดูที่กราฟแท่งนี้สิครับ อัตราการเติบโตเนี่ยพุ่งจากไตรมาสก่อนหน้า ขึ้นมาอยู่ที่ 20.2%เลยนะ ซึ่งเป็นอัตราที่สูงที่สุดในรอบเกือบ 3 ปีเลยครับ นี่คือสัญญาณการกลับมาคำรามของยักษ์ใหญ่แห่งวงการคลาวด์อย่างแท้จริง
และนี่คือภาพที่ชัดเจนมาก ๆ ของความต้องการในระยะยาวครับ AWS มีสัญญาที่รอส่งมอบบริการให้กับลูกค้า หรือที่เขาเรียกว่า backlog นะครับ อยู่ในมือสูงถึง 200,000 ล้านดอลลาร์ แล้วตัวเลขนี้ยังไม่รวมดีลใหญ่อีกหลาย ๆ ดีลที่เพิ่งจะเซ็นกันด้วยซ้ำ มันแสดงถึงความเชื่อมั่นของลูกค้าที่มีต่อบริการของ AWS แบบสุด ๆ เลยครับ แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นเชื้อเพลิงเบื้องหลังการเติบโตนี้ โอ้โห มันมาจากทุกทิศทุกทางเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชิป AI ที่เขาออกแบบเอง ซึ่งขายดีจนหมดเกลี้ยง การชนะดีลใหญ่ ๆ จากภาครัฐ เครื่องมือ AI ใหม่ ๆสำหรับนักพัฒนา ไปจนถึงการลงทุนแบบมหาศาลในโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับอนาคตครับ เอาละครับ จากโลกของคลาวด์เราวาร์ปมาดูเครื่องยนต์ตัวที่ 2 ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือธุรกิจค้าปลีก หรือตะกร้าสินค้าของเรานั่นเองครับ แต่ในวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การส่งของถึงหน้าประตูบ้านอีกต่อไปแล้วนะครับ Amazon กำลังปฏิวัติมันครั้งใหญ่เลยล่ะครับ หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยก็คือการบุกตลาดของชำสดแบบเต็มตัวครับ ตอนนี้ Amazon กำลังขยายบริการจัดส่งของชำสดไปยังเมืองต่างๆ อย่างรวดเร็วมาก เราก็ทำให้การสั่งซื้อมันสะดวกขึ้นไปอีก โดยที่เราสามารถสั่งของชำรวมกับสินค้าอื่นๆ ได้ในออเดอร์เดียวกันเลย นี่คือการเปลี่ยนเกมในตลาดค้าปลีกของจริงเลยครับ และก็ไม่ใช่แค่ในเมืองใหญ่อย่างเดียวนะครับ Amazon ทุ่มเงินลงทุนไปกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์ เพื่อขยายเครือข่ายการจัดส่งไปยังพื้นที่ชนบททำให้ผู้คนในเมืองเล็กๆ เนี่ยสามารถรับของได้ในวันเดียวกัน หรือวันถัดไปได้มากขึ้นถึง 60%เลย นี่คือการทำให้ชีวิตของผู้คนสะดวกสบายขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมจริง ๆ เราได้เห็นเครื่องยนต์ทั้ง 2 ตัวไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูเชื้อเพลิงหลักที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนเทอร์โบชาร์เจอร์ที่คอยเพิ่มพลังให้กับมันกันครับ สิ่งนั้นก็คือปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นหัวใจของกลยุทธ์ Amazon ในทุกๆ ส่วนเลยครับ แนวคิดหลักที่ Amazon กำลังผลักดันอย่างหนักเลยก็คือ Agentic Commerce ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ นะครับ มันก็คือการใช้ AI มาสร้างผู้ช่วยช้อปปิ้งอัจฉริยะ ที่สามารถพูดคุยแล้วก็ให้คำแนะนำแบบส่วนตัวได้เลย ลองนึกภาพเหมือนกับเรามีพนักงานผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำตอนเดินซื้อของในร้าน แต่อันเนี้ยมาอยู่บนออนไลน์แทน แล้วผลลัพธ์ของมันก็เริ่มปรากฏให้เห็นแล้วนะครับ ผู้ช่วย AI ที่ชื่อว่า Rufus เนี่ย ซึ่งตอนนี้มีคนใช้งานแล้วกว่า 250 ล้านคน คาดว่าจะสร้างยอดขายเพิ่มขึ้นได้ถึง 10,000 ล้านดอลลาร์ต่อปีเลยทีเดียว ลองดูที่แผนภูมินี้สิครับ แม้ว่ามันจะยังเป็นส่วนเล็กๆ ของพายทั้งหมดก็จริง แต่มันคือชิ้นส่วนที่เติบโตเร็วที่สุด และกำลังจะมีความสำคัญอย่างมหาศาลเลยแหละครับ ดังนั้นจุดที่สำคัญมากๆ เลยก็คือ AI ไม่ได้เป็นแค่แผนกแผนกหนึ่งใน Amazon อีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเชื้อเพลิงที่แทรกซึมเข้าไปอยู่ในทุกส่วนของธุรกิจเลยครับ ตั้งแต่การช่วยลูกค้าซื้อของ การขับเคลื่อนบริการคลาวด์ การช่วยผู้ขายสร้างรายการสินค้า ไปจนถึงการช่วยสร้างแคมเปญโฆษณาเลยครับ และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ เราจะมามองไปข้างหน้ากันว่ากำไรมหาศาลที่ทำได้ในปัจจุบันเนี่ยเขากำลังเอาไปใช้วางรากฐาน แล้วก็สร้าง Amazon แห่งอนาคตอย่างไรกันบ้าง
ตลอดทั้งปี 2025 นี้นะครับ Amazon คาดว่าจะใช้เงินลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ หรือที่เรียกว่า capital expenditure เนี่ยสูงถึง 125 พันล้านดอลลาร์ ถ้าจะเห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ นั่นเท่ากับว่าบริษัทใช้เงินลงทุนเกือบ 1,000 ล้านดอลลาร์ในทุกๆ 3 วันเลยทีเดียวครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆ
และเงินลงทุนมหาศาลเหล่านี้เอาไปทำอะไรบ้าง ก็มีตั้งแต่การใช้หุ่นยนต์กว่า 1 ล้านตัวในคลังสินค้าเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การขยายบริการรถแท็กซี่ไร้คนขับ Zoox ไปยังเมืองหลวงอย่างวอชิงตันดีซี และก็เป้าหมายที่จะเพิ่มกำลังไฟฟ้าให้กับ AWS อีกเท่าตัวในภายในปี 2027 ครับ
และทั้งหมดที่ว่ามานี้มันสรุปได้ในวิสัยทัศน์หลักของบริษัทเลยครับ นั่นก็คือการสร้างประสบการณ์ส่วนตัวให้เหมือนกับอยู่ในร้านค้าจริง ๆ บนโลกออนไลน์นี่แหละครับ คือเป้าหมายสูงสุดที่ขับเคลื่อนทุกการลงทุนของพวกเขา
สิ่งที่เราเห็นในวันนี้เนี่ยมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับคำถามสุดท้ายจึงไม่ใช่ว่า Amazon จะทำสำเร็จหรือไม่ แต่คือเมื่อ AI กลายมาเป็นผู้ช่วยช้อปปิ้งส่วนตัวของเราอย่างเต็มรูปแบบแล้วจริง ๆ มันจะเปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อของพวกเราไปตลอดกาลได้อย่างไร นี่คืออนาคตที่ Amazon กำลังสร้าง และเราทุกคนก็คือกำลังเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนั้นครับ